สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม physic4 นะคะ หัวข้อที่พวกเราจะสอนนักเรียนนะคะ คือเรื่องระยะทางและการกระจัดค่ะ โดยเครื่องมือที่จะให้นักเรียนใช้นะคะ เป็น Google Map ค่ะ แล้วก็ชิ้นงานนะคะที่ต้องการให้นักเรียนผลิตขึ้นมาก็คือ PowerPoint นำเสนอเส้นทางที่ดีที่สุดจากบ้านไปโรงเรียนของนักเรียนเองนะคะ โดยวัตถุประสงค์ที่เราให้นักเรียนทำโครงการเรื่องนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยสามารถอธิบายความหมายของระยะทางและการกระจัด แล้วก็นำความรู้เรื่องนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ค่ะ นักเรียนนะคะจะสามารถทราบได้ว่าเส้นทางมีกี่เส้นทางนะคะ จากบ้านนักเรียนไปโรงเรียนนักเรียนโดยใช้ Google Map เป็นตัวช่วยนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะ หากเราต้องการเดินทางจากโรงเรียนสารวิทยาไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ เราสามารถ หาเส้นทางได้โดยคีย์ ตำแหน่งเป้าหมายนะคะ ก็คือเซ็นทรัลลาดพร้าว จุดเริ่มต้นก็จะเป็นโรงเรียนสารวิทยานะคะ Google Map นะคะก็จะ หาเส้นทางที่เราสามารถเดินทางไปได้นะคะ โดย Google Map นะคะจะบอกเวลาที่ใช้ในการเดินทางแล้วก็ ระยะทางนะคะว่าแต่ละเส้นทางเนี่ยมีระยะทางต่างกันเท่าไหร่ นักเรียนนะคะก็จะต้องเปรียบเทียบหาเส้นทางที่ดีที่สุด นั่นก็คือระยะทางที่ใกล้ที่สุดนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะ นักเรียนก็ต้องหาด้วยว่า ตำแหน่งเริ่มต้นนะคะก็คือจากโรงเรียนสารวิทยาเนี่ยไปเซ็นทรัลลาดพร้าวหรือถ้าเป็นโจทย์ของนักเรียนก็คือจากที่บ้านของนักเรียนเนี่ยมาที่โรงเรียนเนี่ยมีการกระจัดเท่าไหร่นะคะ ตัวอย่างชิ้นงานนะคะที่นักเรียนจะต้องผลิตขึ้นมา อันนี้ที่ยกตัวอย่างไปนะคะ จากโรงเรียนสารวิทยาไปเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ มีเส้นทางไหนบ้าง นักเรียนก็ต้องครอป รูปภาพนะคะ หน้าจอนะคะ แล้วก็ นำมาเสนอใน PowerPoint นะคะ แต่ละเส้นทางมีเส้นทางไหนบ้าง ทีนี้ก็เอาแต่ละเส้นทางเนี่ยมาเทียบกันนะคะ มาเปรียบ แล้วก็มีการกระจัดเป็นอย่างไร นะคะ เส้นทางแรก มีการกระจัด 4.7 กิโลเมตรนะคะ อันนี้ เส้นทางที่ 2 ก็มีการกระจัด 4.7 กิโลเมตรเหมือนกันค่ะ วัดจากจุดเริ่มต้นไปหาจุดสุดท้ายนะคะ แต่ระยะทางของเส้นทางที่ 2 กับเส้นทางที่ 1 จะเห็นว่าต่างกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นทางที่ดีที่สุดก็คือเส้นทางที่มีระยะทางน้อยที่สุดณที่นี้นะคะ ที่ยกตัวอย่างไปก็จะเป็น 7.2 กิโลเมตรค่ะ